สวัสดีครับพบกับผม Soravit WhiteSun ครับกลับมาแล้วครับวันนี้มาพูดถึงชายอังกฤษที่มี Porsche อยู่นะครับ ก็คือคุณ Magnus Walker นั่นเอง นี่รถของ Magnus Walker นะครับที่จริงมันมีอีกนะครับ แต่ว่าคันหนึ่งผมเก็บตามไม่ทัน และอีกสองมีสองคันกำลังจะมาในปีนี้นะครับ มาพูดถึงคันที่มีก่อนคันแรก Porsche 9146 ผลิตเมื่อปี 70 ปี 1970 ถึงปี 72 นะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ 2 ลิตร 6 สูบนะครับ คันนี้เป็น 6 9146 GT ในปี 1970 เจ้านี่ได้อันดับ 6 ในการแข่ง 24 Hour of Le Mans มาด้วยนะครับ ถ้ารู้ไงไปหาดูเอา ต่อมาคันหลักที่เราน่าจะเห็นบ่อยก็คือ Porsche 911 ปี 1971 นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นแบบ 6 สูบ ทั้งหมดระบายความร้อนได้ จะมีตั้งแต่ 2 ลิตร ธรรมดาจนถึง 3.3 ลิตรเทอร์โบนะครับ แล้วก็ผลิตตั้งแต่ปี 64 ถึงปี 1989 นะครับก็คงสงสัยครับว่าเป็นเครื่องสูบแบบไหน แนวนอนครับ เหมือนกับ Subaru Impreza นะครับ เครื่องสูบแนวนอนเหมือนครับ แต่เป็นแบบ 6 สูบนะครับ นี่ตัวล้อยางครับ เห็นไหมครับว่าสีแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ต่อมา ต่อไปนะครับ ก็ 356A คันนี้ก็ที่จริงมันตั้งแต่ยุค 50 นู่นเลยครับ คันนี้ต้น 356A ผลิตตั้งแต่ปี 5955 ถึงปี 59 ครับ มีตั้งแต่เครื่องยนต์ 1.3 ลิตร ถึง 1.6 ลิตรนะครับ เป็นไทป์ทั้งหมดเลยครับ เครื่อง 1.3 ลิตร มีไทป์ 565 กับ 565/2 1.5 ลิตร มีไทป์ 547/1 692/0 และไทป์ 692/1 และเครื่อง 1.6 ลิตร ไทป์ 616/1 616/2 และ 692/2 ครับ ต่อมา Porsche 934 Turbo RSR หรือภาษาก็คือ 911 Turbo ผลิตปี 76 เครื่องยนต์ 3 ลิตร 6 สูบแนวนอน ตามที่เห็นเนี่ยครับ ต่อมาไอ้คันที่จริงไม่เกี่ยวกับเจ้าตัวครับ แต่มีเดินว่ามีสัญลักษณ์ของเขาอยู่บนรถพวกนี้นะครับ ถ้าใครเห็นสัญลักษณ์นี้ก็น่าจะรู้เป็นของ Magnus Walker นะครับ นี่ให้ดูนี่สัญลักษณ์นี้เลยนะครับ ผมไม่พูดเยอะดีกว่า ครับ คันแรกเลย Chevelle SS ปี 64 คันนี้ผลิตมา engine แรกครับ ของ Chevelle เอามาแข่งกับ Ford Fairlane ในตลาดรถขนาดกลาง แต่ Chevelle มีออปชั่นมากกว่า และมีเครื่อง 6 สูบถึง 8 สูบให้เลือก เป็นที่รถที่นักสะสมชาวอเมริกันต้องการอย่างมาก ต่อมา Volkswagen Cafe Racer นะครับ ที่จริงมันเป็น Ford Beetle ที่ปรับแต่งอย่างหนักเลยนะครับ นี่ครับ ปรับแต่งหนักมาก เห็นว่าเขาเดิมเหลือไหมครับ ไม่เหลือเลยครับ นี่เลยครับ ที่เหมือนเดิมคือข้างหน้าฝาโอตรงนี้ครับ ส่วนที่เหลือนั้นเรียกว่าปรับแต่งซะจนไม่เหลือเขาเดิมเลยครับนะครับ เครื่องยนต์ของมันคือเครื่องยนต์ 2 ลิตร NSO SC 8 ค่า 8 ตัวนะครับ ต่อมา Mazda Republic N Mazda B Gen 2 แต่ตัวนี้พิเศษอย่างคือเป็น Mazda กระบะคันเดียวที่เป็นเครื่องยนต์โรตารี่นะครับ ต่อมาก็ Plymouth Barracuda ปี 69 ตัวนี้เครื่องเปิดนะครับ เป็นเครื่องที่จริงเครื่องยนต์ก็มีให้เลือกแต่ 6 สูบถึง 8 สูบเช่นกันสำหรับ Barracuda ช่วงยุค 60 นั้น Plymouth Barracuda ทั้ง Camaro ทำรถออกมาเพื่อแข่งกับ Ford Mustang โดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ขอบคุณที่กดแชร์ ไลค์ Subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับ คลิปมาใหม่ทุกวันอาทิตย์นะครับ ไว้เจอคลิปต่อไปครับ แล้วเจอกัน